อย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ อยู่กับเซฟ8bahtzวันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของการตะลุยด่านนะคะ ในโหมดเนื้อเรื่องการเผื่อใครที่กำลังติดในโหมดนี้ และไม่แน่ใจจะใช้ทีมไหนนะคะ เนื่องจากว่าเขา fix ให้เราใช้ในส่วนของน้องปะการังนั่นเอง ตรงนี้นะคะจากที่เซฟลองลงดูแล้วเนี่ยทุกคนก็ให้นะคะลองใช้นะคะในส่วนของแสงจันทร์นะคะมาช่วยทำ damage และทำการหลับมอนเพื่อให้เราเนี่ยผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้นะคะหนึ่งค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ย ตัวเพิ่ม damage ถ้าเราตายจอมโจรใช่ไหมให้เราไปใช้ตัวของโดนัทก็ได้นะคะเสกให้เป็นโดนัทเนาะนะคะตัวนี้น่าจะช่วยได้2นะคะหรือเพื่อนๆเนี่ยจะลองนะคะในส่วนของ เป็นตัวของจอมโจรก็ดีนะคะเพราะเพิ่ม damage ธาตุเนาะแล้วก็โดนัทนะคะหรือจะเป็นตัวแท้งนะคะน้องเยติอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน3ตัวที่เซฟจะแนะนำทุกคนนะคะ และในส่วนนะคะในของ stage นี้เนาะทุกคนก็จะบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดสมมุตินะคะเราใช้ทีมนี้แล้วไม่ผ่านอาจจะลองดูว่าทีมเราขาดอะไรนะคะก็ได้เช่นกันเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะแนะนำว่า จะต้องมีแคมูเร่เพราะว่าอะไรแคมูเร่เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำ damage ให้เราเนี่ยได้ค่อนข้างไวมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นตัวหนึ่งที่ไว้คิวบอสได้ดีมากๆ จึงเป็นหนึ่งตัวนะคะที่ติด tier list สำหรับการเคลียร์บอสนะคะหรือการลงบอสกิลหรือแม้กระทั่งนะคะการเคลียร์ด่านต่างๆ ที่อาจจะช่วยนะคะในการเคลียร์ได้ไวมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะก็เราก็จะมีเนื้อเรื่องนะคะให้เราเนี่ยได้อ่านได้เสพกันนะคะ ประมาณนึงเลยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงนะคะ อย่าลืมไปทยอยลงนะ เพราะว่าเราจะได้ของเนี่ยไปแลกของต่างๆในร้านค้าด้วยบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มอย่างแน่นอนค่ะ เซฟก็จะใช้นะคะผ้าคลุมโจมตีเนาะเพื่อที่จะคุมไม่ใช่ความเร็ว โจมตีสิผ้าคลุมที่เพิ่มความเร็วโจมตีนะคะ ตรงนี้เพื่อให้แบบแคมเร่ อัด damage ไปเลย แล้วทำไมต้องใช้แสงจันทร์แสงจันทร์เนี่ยนะคะ อย่างที่เซฟย้ำเลยนะว่าแสงจันทร์จะเป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์มอนหมู่ได้ดี และทำให้มอนหลับ เพราะว่าเราอะโดน damage แรงเหมือนกันนะคะ ทุกคนถ้าไปลองเล่นกันดูเนาะยังไงนะคะก็ต้องมีแสงจันทร์ในการช่วยหลับนั่นเองค่ะ ใครที่ยังสุ่มไม่ได้นะคะ สามารถเติมนะคะ ได้ที่ร้าน CookieLand Shop ได้เลยค่ะนะคะ บอกเลยว่านะถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หรือจะลองทำกิจกรรมต่างๆนะคะ และเอาเศษไปสุ่ม ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แนะนำเลยนะทุกคนอาจจะต้องเป็นตัวที่ใช้ในการลงเนื้อเรื่องนะคะตรงนี้ถามว่าแสงจันทร์ปั้นมาคุ้มไหมใช่แล้วทุกคนเซฟลืมทำรีวิว <laughs> เดี๋ยวยังไงนะคะ จะทำรีวิวแสงจันทร์ออกมาให้ได้แล้วทุกคนเพราะตอนนี้แยมสโตนเซฟอะโอเคและพอรีวิวพอใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวทุกคนได้ดูกัน อันนี้คือท็อปปิ้งที่เซฟใช้งานจริง ถ้าเกิดใครดูไม่ทันสามารถกด pause เอาไว้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยโดนมอนเยอะนะคะ เราไปเน้น cool time ได้เลย แต่ถ้าเราต้องยืนแทงมอนเนี่ย เน้น off long นะคะ ลดความเสียหายกันไว้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวยืนไม่ไหวนะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเซฟไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย